ช่วงอายุ 49-54 เดือน พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ทักษะ
กระโดดสองเท้าพร้อมกันไปด้านข้างและถอยหลังได้
วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมิน กระโดดไปด้านข้างทีละข้าง และกระโดดถอยหลังให้เด็กดู แล้วบอกให้เด็กทำตาม ผ่าน เด็กสามารถกระโดดไปด้านข้างได้ทั้งสองข้าง และกระโดดถอยหลังได้ โดยเท้าทั้งสองข้างไปพร้อมกัน พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะ ประกอบชิ้นส่วนของรูปภาพที่ตัดออกเป็นส่วนๆ 8 ชิ้นได้ อุปกรณ์ รูปภาพที่มีส่วนต่อกัน 8 ชิ้น 1 รูป วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 1. ผู้ประเมิน วางรูปภาพที่ต่อแล้ว ไว้ตรงหน้าเด็ก แล้วพูดกับเด็กว่า หนูดูรูปภาพนี้ 2. ผู้ประเมิน นำชิ้นส่วนรูปภาพวางคละกัน แล้วบอกกับเด็กว่า ต่อให้เป็นรูปภาพนะคะ ผ่าน เด็กประกอบชิ้นส่วนรูปภาพได้ถูกต้องทั้งหมด 8 ชิ้น พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา ทักษะ เลือกรูปภาพที่แสดงเวลากลางวัน กลางคืน อุปกรณ์ รูปภาพ 1. เวลากลางวัน 3 รูป 2. เวลากลางคืน 3 รูป วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 1. ผู้ประเมิน วางรูปกลางวัน 1 รูป กลางคืน 1 รูป ตรงหน้าเด็ก แล้วบอกเด็กว่า ชี้รูปที่เป็นเวลากลางวัน ชี้รูปที่เป็นเวลากลางคืน 2. ให้เด็กชี้ภาพทีละชุดจนครบ 3 ชุด ทำทีละชุด โดยวางภาพสลับที่กัน ผ่าน เด็กสามารถชี้ภาพกลางวันและกลางคืนได้ถูกต้องอย่างน้อย 2 ใน 3 ชุด พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ทักษะ ตอบคำถามได้ถูกต้อง เมื่อถามว่า ถ้ารู้สึกร้อน ไม่สบาย หิว จะทำอย่างไร วัตถุประสงค์ ฝึกการแก้ปัญหาเพื่อให้ดูแลตนเองได้ วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมิน ถามเด็กว่า ถ้าหนูรู้สึกร้อน หนูจะทำอย่างไร ถ้าหนูไม่สบาย หนูจะทำอย่างไร ถ้าหนูหิว หนูจะทำอย่างไร ผ่าน เด็กสามารถตอบถูก 2 ใน 3 คำถาม เช่น ร้อน ตอบว่า ไปอาบน้ำ เปิดพัดลม ไม่สบาย ตอบว่า ไปนอน ไปหาหมอ กินยา หิว ตอบว่า กินข้าว กินขนม พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะทำความสะอาดตนเองหลังจากอุจจาระได้ วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมิน ถามจากพ่อแม่ผู้ปกครองว่า เมื่อเด็กอุจจาระแล้ว เด็กสามารถทำความสะอาดตนเองได้ โดยการล้างก้นและล้างมือได้หรือไม่ ผ่าน เด็กสามารถทำความสะอาดตนเอง โดยการล้างก้น ล้างมือ หลังจากขับถ่ายอุจจาระได้